โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต เปิดให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่แบบ Walk in โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2567 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที เจ้าหน้าที่แผนกเวชกรรมสังคม โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต ได้เปิดให้บริการฉีดวัคซีนโรคไข้หวัดใหญ่ ให้แก่ประชาชน 7 กลุ่มเสี่ยง ที่พักอาศัยอยู่ในจังหวัดภูเก็ต หรือประชาชนทั่วไป ที่ประกอบอาชีพให้บริการนักท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต จัดขึ้นที่บริเวณชั้น 3 คลินิกเบาหวานความดัน NCD โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต โรคไข้หวัดใหญ่ โรคติดต่อทางระบบทางเดินหายใจ ที่เกิดจากเชื้อไวรัสที่ชื่อว่า Influenza สามารถติดต่อระหว่างคนสู่คนได้ ผ่านการไอ จาม หรือการสัมผัสผู้ที่ติดเชื้อไวรัส หลายท่านอาจคิดว่า ไข้หวัดใหญ่เป็นโรคที่ไม่อันตราย โดยคนทั่วไปมักจะมีอาการไม่มาก เช่น มีไข้สูง มีน้ำมูก ไอ เจ็บคอ ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยตามตัว เยื่อบุโพรงจมูกอักเสบ และส่วนใหญ่จะหายได้เอง แต่สำหรับคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง โรคไข้หวัดใหญ่อาจทำให้เกิดอาการแทรกซ้อนรุนแรงได้ หลังการติดเชื้อ และถึงขั้นเสียชีวิตได้ ทั้งนี้ โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต จึงเปิดให้บริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปี และในปีนี้ได้มีการดำเนินการป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลสำหรับ 7 กลุ่มเสี่ยง ทุกสิทธิการรักษา ได้แก่ สิทธิสวัสดิการการรักษาพยาบาลของข้าราชการ สิทธิประกันสังคม และสิทธิหลักประกันสุขภาพ 30 บาท ประกอบด้วย หญิงตั้งครรภ์ อายุครรภ์ 4 เดือนขึ้นไป เด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปี ผู้ป่วยที่มีโรคเรื้อรัง เช่น ปอดอุดกั้นเรื้อรัง หอบหืด หัวใจ มะเร็งที่อยู่ในระหว่างการได้รับเคมีบำบัด เบาหวาน โรคทาลัสซีเมีย โรคอ้วน น้ำหนักมากกว่า 100 กิโลกรัม หรือ BMI มากกว่า 35 โรคไตวาย ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ผู้ที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไป และประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในจังหวัดภูเก็ต ตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไป หรือประกอบอาชีพบริการนักท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ต ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ สำหรับท่านใดที่สนใจ สามารถนำบัตรประชาชนตัวจริง เข้ามารับบัตรคิวได้ที่จุดคัดกรอง หน้าประตูสไลด์โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึง 11 นาฬิกา 30 นาที ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 29 สิงหาคม 2567 หรือจนกว่าวัคซีนจะหมด และสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต โทร 076 358 888 และ 066 115 9305 ภายในวันและเวลาราชการ